My age. I hold your hand, you know I will be here when the strike. We dance along the starry sky, we be the signal light.
สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่หน้าร้านสาธิตนะครับ เรากำลังทดสอบเครื่องเสียงชุดนี้เพื่อก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ นี่ชุดนี้ไปชุดใหญ่เลยนะครับผม ชุดนี้ก็จะประกอบด้วยซับวูเฟอร์ของ TADA นะครับ LS 1200แล้วตู้ลำโพงกลางแหลมของ Sherman SM 151นะครับ คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีมิกเซอร์จาก MICRO TECH นะครับ AMQ8 นะครับ แล้วก็มี cross ของ MICRO TECH นะครับ CE 223 XL แล้วก็ไมโครโฟนจาก SHERMAN MIC 440 แล้วก็เครื่องยกระดับจาก TADA นะครับ 8821i แล้วก็ Power Amp จาก MICRO TECH MT4 1500D นะครับผม นี่คือชุดนี้นะครับ นี่กำลังเปิดลองกันอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ครับผมสินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบไปแล้วนะครับ สนใจเครื่องเสียงชุดอย่างนี้ก็ติดต่อร้านสาธิตมาได้นะครับ นี่กำลังจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่อุดหนุนเข้ามานะครับ จากร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์ธานี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ